สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรานะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะครับแนะนำตัวเลยอาจารย์อยู่ที่สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางขุนนนท์สอนทุกวันอาทิตย์ช่วง เก้าโมงจนถึงเที่ยงนะครับ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณนะครับ เก้าโมงถึงเที่ยงเหมือนกัน ทุกวันพฤหัสนะครับ ในวิชาเจ็ดตัวเก้าฐานทั้งสองที่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงบ่ายก็จะเป็นของอาจารย์ต่าย
ค่ะ
ครับ
ส่วนของอาจารย์ต่ายสอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎาซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้าสอนอยู่ประจำวันศุกร์
ครับ
นะคะ ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ครับ
<coughs> ซอยสองนะคะ
ฮะ
อยู่ประจำวันอาทิตย์ตอนบ่ายโมงนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณคือที่นี่อ่า
ครับ ครับอืม
นะคะ เป็นชมรมของพวกเรานั่นเอง
ครับ
นะคะ เราสอนฟรีอ่านะคะ แต่ว่า <coughs> ช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นเองค่าแอร์นะคะ
ค่าแอร์ อ่ะค่าไฟค่าแอร์
อยากอยากเรียนเย็นๆก็จ่ายมา
ถ้าไม่จ่ายก็เรียนตากแดด
<laughs> ครั้งละหนึ่งร้อย ถ้าไม่จ่ายก็เรียนตากแดด
<laughs> เยี่ยงนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่ไม่อย่างนั้นหรอกไม่ใจร้ายเนาะประมาณนั้นนะคะ
ครับอืม จ้ะ
ก็ท่านใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามา แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดสอน
ช่วงช่วงนี้จะหยุดนิดนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะเพราะว่าติดโควิด
อ่า แล้วรัฐบาลก็ประกาศเลื่อนไปจนถึง
ค่ะ
เอ่อ พฤษภา
ค่ะ
นะครับ สิ้นเดือน
ค่ะ
นะครับ ก็กำลังคุยกับอาจารย์ว่าสงสัยต้องเริ่มดึงนักเรียนที่ยังค้างอยู่อ่ะ
สอนให้มันจบจบ
ในออนไลน์ให้มันจบ
ค่ะ
ภายในเดือนหน้า
ค่ะ ก็คงอาจจะเปิดสอนออนไลน์ก่อนก่อน
นะครับ อ่ะ
เนาะ ให้มันจบจบไปแล้วก็เอ่อเดือนหน้าคงได้เปิดสอนกันอย่างจริงจังอีกทีหนึ่ง
นะครับ อืม ครับ
เดี๋ยวไงเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่แจ้งข่าวอีกนิดนึงค่ะ
จ้ะ ครับ
คือตอนนี้อาจารย์อะมีช่อง YouTube อยู่สามช่อง
ว้าว
นะคะเพราะว่าป้องกันปัญหาการถูกกลั่นแกล้งและถูกปิดช่องไปนะอาจารย์ก็จะเปิดสามช่อง
ครับ ครับ
ช่อง ช่องบ้านดาวนำโชคเนี่ย เราจะให้เกี่ยวกับเรื่องของ
เป็นอันหลัก อ่ะ
ของตัวเลข
ของของเลขโชคลาภ
ของดวงดาวโชคลาภเกิดขึ้นนะคะ
อ่า การไปซื้อลอตเตอรี่
ถูกต้องค่ะ
อ่านะครับ
แล้วก็การที่เราให้ใช้ชื่อคำว่าบ้านดาวนำโชคเนี่ย เพราะว่ามันเป็นวิชาที่อาจารย์สอนเกี่ยวกับวิชาดาวนำโชคนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณตัวเลขหาตัวเลขเนาะประมาณนั้น
ดาวนำโชคครับ การหาตัวเลข อ่า ครับ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณ
ครับ
จะเป็นช่องที่สอนแนะนำเกี่ยววิชาการเรียนการสอน
ครับ
นะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่อยากจะเรียน
อืม ครับ
นะคะ แล้วไม่มีโอกาสก็จะเข้ามาทางด้านจุดนี้กัน
อ่ะ
เนาะ
ครับ
นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออีกช่องนึงก็คือช่องของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์
อ่าครับ
นะคะเป็นช่องเก็บสาระเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะ
อ่ะขำๆอย่างนี้เหรอ
ขำๆนะ กดติดตามไว้อย่างเดียวค่ะนะคะ
<laughs> ครับ จ้ะ
กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดระฆังที่มีสองขีดนะคะ
อ่า ถึงเวลาก็จะเด้งมา
ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยเราต้องเปิดหลายช่องเอาไว้กันพลาดกันเหนียว
อ่า ครับ จ้ะ กลัวมากเลยใช่ไหม
เนาะ กลัวมากเลย โดนหาห่างหายกันไปนานมากเลยเป็นเดือนๆนี่คิดถึงจริงๆค่ะ
ครับ พอโดนปิดอาจารย์ต่ายก็เครียดที
เครียดเลย เครียดเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ
จ้ะ ครับ
แล้วก็ระยะหลังเนี่ยอาจารย์จะรบกวนขอปิดคอมเมนต์ก่อนชั่วคราว
ครับ
นะคะ เพื่อกันปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
อ่าครับ
นะ เพราะว่ามีมือดีเข้าไปสแปม
ครับ
ทำให้เราเดือดร้อน
จ้ะแล้วก็ติดตามอีกช่องทางหนึ่งนอกจาก YouTube ก็ Facebook นะครับ
นะประมาณ คือยูเฟซ เฟซบุ๊กค่ะ
ของอาจารย์ต่ายใช้ชื่ออะไรนะครับ Facebook
อ่า เฟซบุ๊ก ใช้ชื่ออาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เลยค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็พิมพ์เต็มๆเลย อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวพยากรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะลงโพสต์ที่มันมีสาระนะครับ
ค่ะ
สาระหรือว่ามีข้อคิด มีข้อคิดหรือบางทีก็เรื่องงานบุญ
ค่ะ
นะครับ อย่างที่ผ่านมาก็ช่วงงานบุญสร้างปู่ฤาษีที่วัดคลองคูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจารย์ต่ายสร้างสององค์นะครับ
ค่ะไม่ไม่ ไม่ ไม่พูดว่าอาจารย์ต่ายสร้างขององค์ไม่ได้
ร่วมร่วม
เดี๋ยวก่อน
อ่า
องค์แรกคือปู่ฤาษีนารอดนะคะ
ครับ
เป็นปัจจัยเงินกองกลางที่พวกเราบริจาคกันมานะคะเพราะว่าเป็นปู่ฤาษีที่เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์เลยโดยตรง
อ่า ครับ อ่าบรมครู
เราเลยให้เกียรติบรมครูด้านโหราศาสตร์เราเลยให้เกียรติท่านเป็นเงินร่วมกัน
อ่าโหราศาสตร์ อ่า
เพราะทุกคนจะได้ร่วมบุญกัน
อ่าที่ใส่มาในบัญชีของอาจารย์ต่าย
ใช่ถูกต้อง ค่ะแต่ปู่ฤาษีชีวกเนี่ยอาจารย์ต่ายสร้างเองคนเดียวนะคะโดยใช้ชื่อเรื่อง
นะครับ อ่า ครับ
เอ่อ ของคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อหลำไว้เนี่ยกับชื่อของอาจารย์เนี่ยร่วมกันสองคน
อ่า อ่า
เพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดีอาจารย์ต่ายก็สุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยสร้างปู่ชีวก
ครับ อ่า ครูหมอ
เป็นของตัวเอง
อ่า เกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
อืม ใช่สุเรื่องของสุขภาพนะคะ
นะครับ สุขภาพ แล้วก็
แล้วก็ของอาจารย์
ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็สร้างปู่ฤาษีนเรศนะครับเป็น
เตี๋ยวก็ นเรศเกี่ยวกับการพลิกดวงชะตา
อ่า พลิก พลิกดวง เป็นน้องของปู่ฤาษีนรอด
ค่ะ นารอด
นารอด อ่า พอดีอาจารย์ อาจารย์เปิดหนังสือแล้วอาจารย์ เออ น่าจะองค์นี้แหละเพราะมันช่วงจังหวะที่
<laughs> อืม
เอ่อ อะไรอะไรมันไม่ดีเข้ามาเข้ามา
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็คิดว่าองค์นี้แหละ น่าจะพลิกให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มีคนมาร่วมบุญกับอาจารย์นะครับ
แล้ว ค่ะ แล้วท่านใดอยากจะ เอ่อ ร่วมบุญสร้างปู่ฤาษีเป็นของตัวเอง
อ่ะ ได้นะครับ
ก็แจ้งได้เลยนะคะ
อ่ะ
องค์หนึ่งไม่ ไม่ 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 ไม่ได้มากมายเลย องค์ละหมื่นหนึ่ง
อ่ะ หมื่นหนึ่ง
หมื่น หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
อืม
หรือถ้า ถ้า เอ่อ ไม่สร้างเองก็เป็นสะพานบุญเหมือน เหมือนของอาจารย์
อ่ะ จ้ะ บอกบอกหลายๆบุญร่วมกัน
นะครับรวบรวม รวบรวมแล้วคุณก็แจ้งอาจารย์ต่ายก็ได้อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ค่ะ
แล้วโอนเข้าบัญชีของ
ค่ะ ค่ะ
ของพระครูเลยนะครับ ไม่ต้องมาโอนเข้าบัญชีของเราเพียงแต่แจ้งว่าหนูอยาก
ค่ะ อ่าใช่ใช่เรา
หรือว่าอยากที่จะร่วมบุญ
ไม่ ผ่านเราก็ได้ เพราะ เพราะว่าเราจะได้แจ้ง เพราะว่าเขาจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร
อ่ะ
เออแต่แต่เออ
อ๋อคือผ่านเราก่อน
ผ่านเรามาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะส่งสลิปเงินโอนของพระครูให้เขาดูว่าเราโอนจริง
อ่าให้ดู อ่ะ
อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า
อ่ะ
เขาจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แล้วถ้าผ่านเส้นเรา <laughs> เส้น เส้น
อ๋อ ผ่านเส้น
ผ่านเส้นเราเราจะมีสิทธิ์จับจองได้เร็วกว่าคนอื่นเขาเออ
อ่า อ่ะ
ต้องพูดอย่างนี้
นะครับ ก็เราก็ถือว่าทั้งสองท่าน ทั้งสองอาจารย์ก็เป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
นะครับ อยากเป็น ใครมีงบที่อยากสร้างคนเดียวองค์เดียวก็เอา
เชิญเลยค่ะหรือจะมาร่วมกันอีกก็ได้เพราะว่า
นะครับ อ่า
เราจะสร้างปู่ฤาษี คือเราสร้างอาสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ที่ เอ่อ วัดคลองคูพิจิตร
จ้ะ คือจริงๆเนี่ย
ร้อยแปดองค์
ที่สร้างปู่เนี่ยคือร้อยแปดองค์ไม่ไม่ไม่ใช่ใช้ชื่ออย่างเดียวนะครับคือในนั้นน่ะร้อยแปดองค์
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไปสิบกว่าองค์แล้ว
สิบหก
สิบหก
อ่า
น่าจะมีเพิ่มแล้วนะ
ของอาจารย์เนี่ยที่ที่สร้างเนี่ยพี่ณรงค์ที่เป็นสะพานบุญที่เป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยบอกว่าองค์ที่สิบหกแล้วนะครับมันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆแล้วแต่สายใครสายมัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิด ท่านผู้ชมอยากอยากจะเป็นร่วมสร้างหรืออยากจะสร้างเองนะครับหารายชื่อมาแล้วรวบรวมให้หนึ่งได้ครบหนึ่งหมื่น
ต้องต้องบอกก่อนนะคะ หน้าตัก สี่สิบห้านิ้วค่ะ
อ่าสี่สิบ
ไม่ใช่องค์แค่นี้นะ หน้าตักสี่สิบห้า
องค์ใหญ่
นิ้ว
สี่ห้าหรือสี่เก้าสี่ห้า
สี่สิบห้าค่ะ
อ่าสี่สิบห้าต้องไปดูเฟซอาจารย์อีกทีอ่ะ
สี่ห้า ค่ะ
ครับนะครับเป็นองค์ใหญ่ตั้งอยู่บนแท่นที่เป็นรูปทรงคล้ายๆต่อไม้นะที่ทางวัดทำ
ค่ะ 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 แล้วก็ทำไมถึงถูกล่ะ
อ่ะ
เออ ต้องพูดอย่างนี้ ทำไมถึงถูก
อ่ะ
เพราะว่าท่านพระอาจารย์พระครูเนี่ย ท่านเอา เอา เอาเป็นหล่อเป็นปูนนะคะเอามาเสร็จแล้วท่านก็ทำการลงสีเพ้นเองทำเองเพื่อต้องการเซฟค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
อ่า ลงสีเองทำเอง อ่ะ
เพราะมันจำนวนถึง ร้อยแปดองค์หนักพอสมควร
ร้อยแปดองค์ ใช่
ถ้าเกิดเรา เราเอาอย่างเงี้ยมันจะหลายหมื่น
จ้ะ
แกก็เลยเอาแค่ เอาแค่ปูนปั้นมาแล้วเดี๋ยวแกจะตกแต่งเอง
อ่าลงสีเองคือคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เราก็ถือว่าเราก็ทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาสานต่อพระพุทธศาสนานะครับจะมีลักษณะของของยานเทพยานอะไรก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับก็ลองดู
อืม ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกบุญหนึ่งบุญยิ่งใหญ่มาก
ระฆัง
<laughs>
<laughs> ครับ
ปัจจัยเยอะมาก
จ้ะใช้เยอะ
เนาะแต่ แต่เงินที่เข้ามาค่อนข้างยังไม่เยอะนะคะก็ยังต้องการอยู่ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียง
อ่าครับ อ่า
ถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทา
ครับ
อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายก็ขอเชิญได้เลยค่ะ
ครับ
บุญทำวัดระฆัง เนาะ ตอนนี้ให้ช่างตีราคายังไม่สำเร็จรุ่ล่วง
อ๋อยังไม่อีกเหรออืม
แต่แบบมาแล้วค่ะแบบมาแล้วแบบมาเรียบร้อย
ค่ะอืม ครับ
แบบระฆังเรียบร้อยแล้ว แต่ราคาไม่ลงตัวกัน
อ๋อยังติดเรื่องราคา
<laughs> ก็คงอาจจะหาช่างตีราคาช่างนู้นช่างนี้หาช่างที่ราคาที่เบาๆหน่อย
ที่พอสมควร
อืมนะคะประมาณนั้นก็เลยอาจจะล่าช้าแต่
อืมครับ อันนั้นทางวัด
สะสมอยู่เพราะว่าตอนแรกเราคุยกันไว้ว่าเราจะทำระฆังสามอัน
อืม
ใหญ่แล้วก็เล็ก แต่ตอนนี้ท่านเปลี่ยนเป็น
ระฆังเดียว
ใหญ่วางตรงกลาง
ครับ
แล้วก็ที่พวกเราทำคือระฆังล้อม
ล้อมใหญ่อีกที
ล้อมล้อมใหญ่อีกทีหนึ่งอ่าเป็นสี่ลูกนะคะ
อ๋อครับ
จากเดิมเราคุยกันคือจะ
อืม สาม
สอง
อืม
คือลูกใหญ่วางไอ้ลูกเหลืองๆอะ
ครับ
วางตรงกลางแล้วเราก็ทำสองลูก
ครับ
นะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นสี่ลูก
ท่าน ท่านเปลี่ยนแบบ
เปลี่ยนแบบ
อ่า
เป็นสี่ลูกมัน
ครับ
มันติดขัดเรื่องแบบด้วยต้อง
เรื่องแบบ
ต้องทำแบบ ต้องอะไรหลายๆอย่าง drawing ด้วยอะไรด้วย
ครับ
มันก็เลยช้านิดนึง
ครับก็ลองดูนะครับสายสายบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เรามาคุยเรื่องเลขดับดีกว่า เดี๋ยวคุยเมาส์เยอะ
อ่ะ
ท่านก็จะเบื่อพวกเรา
อ่า
นะคะ
ไม่คือถือว่า คลิปนี้ก็แจ้งข่าวกันอ่า
ได้
นะครับ
แต่ของเก่าเราคงไม่ได้คุยแล้วเพราะว่ามันเนิ่นนานข้ามกันเป็นเดือนก็คงจะจำกันไม่ได้ละเอาคุยของใหม่ละกัน
อ่า จ้ะ ครับ
นะคะงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ
ครับ
อาจารย์มองว่าน่าจะมีหกศูนย์ ศูนย์หกเอ่อไม่มีนะคะไม่มีเลขเลขดับบนนะคะ
ครับ
หกศูนย์ ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม ศูนย์ศูนย์ สี่แปด สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แปดสี่ สองสอง แล้วก็หนึ่งห้าค่ะ
จ้ะ แคปเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะค่อยๆขยับ
อย่าคว่ำเยอะ
ไม่ ค่อยๆขยับเผื่อโดนแสงมันสะท้อน
คว่ำนิดเดียวก็พอละ
โอเค นะครับ
โอเค
ลงได้นะครับ
นะประมาณนี้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการที่เอาไว้
อ่ะ
ลดค่าใช้จ่าย
อ่ะ ครับ
นะคะประมาณนี้ก็ลองดูนะคะแต่ถ้ามันหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าเราอะอ่ะยกตัวอย่างใหม่
นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างฮะ
สมมุติว่าเราหมายมั่นปั้นมือว่างวดนี้
ต้องมีเลข
น่าจะมีเอ่อฉันน่ะชอบหกศูนย์อ่ะสมมุติพี่ต่ายฉันชอบหกศูนย์ฉันอยากเล่นหกศูนย์
อ่ะ ครับ อ่ะ
จะไม่ได้ขาดคุณคุณก็เล่นแต่เล่นน้อยหน่อยเพราะอย่างน้อยมันมีแนวทางว่ามันเล็กดับนะอ่ะคุณ
มันไม่ออก
มันไม่น่าจะมาแต่คุณบอกฉันฉันฉันจะเล่นน่ะอ่ะก็เชิญค่ะแต่
อืม เล่นได้
เล่นน้อยลงนิดนึงก็แล้วกันเผื่อพลาดเผื่อพลาดนะประมาณนี้
อ่า อ่าเพราะมันก็เคยเกิด
ค่ะ
อาจารย์ถึงเลยต้องมาย้ำนิดนึง
นะ ต้องย้ำนิดนึงเนาะนะคะ
อ่า ครับ
ส่วนเรื่องของสามตัวบนนะคะเลขสามตัวบนเนี่ยเราจะเห็นอยู่ในในในสำหรับสมาชิก
จ้ะ
วี ไอ พี
ครับ
นะคะซึ่งเลขดับของเราจะมีเอ้ไม่ใช่พูดผิดค่ะเลขสามตัวบนสามตัวล่าง
จะมีสองชุด
จะมีสองชุดนะคะสูตรหนึ่งอันนี้คือสูตรหนึ่งนะคะอย่างงวดเอางวดไหนเนาะที่ล่าสุดปิ้ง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 
อ่า
งวดไหนเนาะล่าสุดหกสาม หกสาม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 
มีไหม
ไม่มีมีป่ะ
ไม่แน่ใจ อันนี้
อ่ะเอาอันนี้ละกัน เออล่าสุดเอาอันไหนดีอันนี้ละกันสี่ศูนย์สามแน่นอน
ครับ
ล่าสุดเลย
อืม
เนาะสี่ศูนย์สามเนี่ยออกตรงๆเลยนะคะสี่ศูนย์สามเนาะแล้วก็เออ
ครับ
อันไหนที่ออกตรงๆนะที่ล่าสุดเพิ่งออกไป นี่ไงเจ็ดหกสี่ นะเจ็ดหกสี่เนี่ยล่าสุดเลยนะเพิ่งออกไปแหม่มๆเลยนะคะ
ครับ อ่า ครับ อืม
ออกตรงๆเลยแบบนี้ค่ะ
ครับ
แค่เรารู้ว่ามันอยู่ล็อกไหนแต่ว่าสูตรหนึ่งมีข้อแม้ ว่าไม่เบิ้ลหาม
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ค่ะ
ครับ
ถ้าเบิ้ลหามเมื่อไหร่เอาไม่อยู่ทันทีเลยแต่ถ้าลากลงมาจะเจอเจ็ดหกสี่เมื่องวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเนี่ยค่ะ
ครับ
นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเนาะประมาณนี้มันมีหลายงวดแหละแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่
สิบหกเดือนแปดก็มีเลขนี้
อ่าสิบหกเดือนแปดสิงหาก็มี
เลขนี้จ้ะโอเค
แบบนี้ นะคะ ก็ลองดูเป็นเป็นแนวทางพิจารณานี่คือสูตรหนึ่งแต่ถ้าสูตรสองล่ะ
ครับ
เบิ้ลหามเราเอาอยู่หมายความว่า
จ้ะ
จะเบิ้ลจะหามจะออกอะไรมันก็ออกตรงๆเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนยอมรับเลยว่าเลขนี้แม่นมากนะคะ
ครับอือฮึ
ซึ่งเป็นเลขของพี่สายใจเอามาให้เนอะ
จ้ะ
แล้วอาจารย์ก็เอามาบิวมาอัปเดตนิดนึง
ครับ
เปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้ละ
อ่า ครับ
ก็ถือว่าโอเคในสูตรสอง ก็ต้องดีใจกับหลายๆคนที่ถูกสูตรสองกับเราไปเยอะแยะมากมายเพราะมันสามารถเล่นทั้งสามตัวบนและสามตัวล่างได้
จ้ะ ครับอือฮึ จ้ะ
นะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ
อืม ครับ
นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
นะ แล้วก็อาจารย์เตรียมมีอะไรเพิ่มไหม
ก็ไม่มีแนวทาง
อ๋อ
มีแต่แนวแล้วต้องทำไงถึงจะได้แนวทาง
มีแต่แนว ก็ต้องเข้าวี ไอ พี เนาะนะคะ เพียงแค่ถ้าเกิดสมมุติว่าบูชาหนึ่งเส้น
ครับ
ก็จะได้แค่สูตรหนึ่งนะคะ
อ่ะ
แต่ถ้าบูชาสามเส้นอาจจะเป็นไหมเศรษฐี เป็นหยกขาว หรือจะเป็นปีเสี้ยเปลี่ยนสี
ครับ
นะคะ ซึ่งเวลาเรามีโชคเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนสีให้เรา อย่างตอนนี้มันเริ่มเป็นเป็นสีอะไรแล้วเนี่ย มองก็ไม่เห็น
ยังเป็นน้ำเงินกับเขียว
ชมพูไหม น้ำเงินกับเขียวอ่ะ
จ้ะ
นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นน้ำเงินกับเขียวเนาะ เนาะ
ครับ
นะคะ ก็จะประมาณนี้ พอมันเปลี่ยนสีปุ๊บ อะไรชมพูเหรอ
ไม่บอกปล่อยให้งงจ้ะ
<laughs> นะ ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ จะเปลี่ยนสีเนี่ยค่ะ หรืออาจจะเป็นหยกขาวได้ไหมก็ได้ หรือจะเป็นหยกน้ำผึ้งได้ไหมก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับ จ้ะ
นะ หรือบางคนบอกว่าอยากจะได้เป็นรูปประคำร้อยแปดเอาไว้สวดมนต์นับ นับอิติปิโสร้อยแปดพระคาถาเงินล้าน
อ่าฮะ ครับ
หรืออะไรก็ได้นะคะได้หมดเลยเนาะ
ได้หมด ครับ
หรือจะเป็นสร้อยคอหยกขาว
ครับ
นะคะ สร้อยคอหยกขาว สร้อยคอหยกเขียวแบบนี้
ครับ
นะคะ เพียงสามอย่างเท่านั้นคุณก็สามารถที่จะเข้า วี ไอ พี ของเราได้เลย
แล้วเห็นได้ข่าวว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอ
เนาะ ตอนนี้ลดราคาให้
ครับ
ถึงแค่เดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ
จ้ะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกอย่างลดราคาเหลือ
ช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านใดอยากได้ราคาลด
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอเชิญ
ไม่มีเจ็ดสิบห้าเหรอ
อืม
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวไม่ใช่น้อย
ไม่ใช่น้อยขอโทษครับ
นะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เอ่อ
Midnight Sale ไปเลย
หนึ่ง หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะคะ
ครับ
เอาเป็นทุเรียนดีกว่า
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะหนึ่ง <laughs> หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะคะ จะได้สูตรหนึ่งแต่ถ้าสามชิ้นจะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ
ครับ จ้ะ
เพื่อเป็นแนวทางในการเล่น บางคนบอกว่า โอ้ ถูกสองตัวไม่พออิ่ม
จ้ะหอมทุเรียนแล้วเนี่ย
ต้องสามตัว อืม
ครับ
เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
นะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ
อืม เบอร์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 
นะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ
จ้ะ ครับ
อาจารย์ต่ายหมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ
ครับ
หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ พอเข้ามา ไอ ดี ไลน์ เสร็จปุ๊บพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์ต่ายจะส่งรูปเข้าไปให้เลือกพิจารณาว่าชอบแบบไหน
ครับอืมแล้วส่วนของอาจารย์ก็มี
นะคะ จ้ะ
เอ่อแผ่นทองพระราหูให้นะครับให้ให้สำหรับเพื่อนสมาชิกบูชานะครับอยู่ในราคาหนึ่งเก้าเก้านะครับแล้วอันนี้อาจารย์ผ่านพิธีมาแล้วนะครับให้ครูบาอาจารย์อธิษฐานจิตแล้วแล้วก็เอ่ออาจารย์ก็สวดมนต์ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เอาโชคเอาลาภมาให้อ่ะ
สวดเสริมให้ด้วยอืม
นะครับติดต่ออาจารย์ได้ที่เบอร์นี้นะครับไม่ว่าจะดูดวงนะครับหรือจะบูชาแผ่นดวง
ค่ะ
นะครับหรือจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะครับที่เบอร์นี้นะครับศูนย์
ค่ะ
แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หกนะครับ
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ดับเบิลยู ตัวเล็กต่อด้วยเก้าเจ็ดหกสี่นะครับจ้ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็ได้เวลา
ก็คงใช้เวลาเยอะนะคะ
ครับ
ก็อาจจะไว้คุยกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแล้วพบกับพวกเราอย่าลืมนะคะ
ครับ ครับ
เลขเด็ดตาทิพย์รอคุณอยู่ค่ะ
จ้ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย